สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง บี จี Review นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวตัว Figuarts Kamen Rider Live นะครับ ก็จะเป็นร่างที่แปลงโดยอิคาราชิไดจินะครับ พี่น้องคนรองของครอบครัวอิคาราชิ ซึ่งที่จริงถ้าจะนับเนี่ยเขาจะเป็นไรเดอร์คนที่ ห้า ของซีรีส์ Kamen Rider Revice นะครับ จะมีไวท์อ่ามี Revice ไวท์นะครับ Evil Demon แล้วก็ Life แต่ว่า Figuarts เนี่ยเขาจะออกหลังจากแจนนะครับ ที่จริงๆในซีรีส์เนี่ยจะออกหลังจาก Life ทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัวกล่องนะครับก็จะเป็นงาน P-Bandai ก็เลยจะมีตัวกล่องน้ำตาลแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวกล่องของตัว Life นะครับข้างหน้าเนี่ยก็จะมีตัว Figuarts ตัว Life อยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวสแตมของตัวค้างคาวแบทนะครับที่เป็นร่างแปลงของตัว Life สีกล่องเนี่ยก็จะเป็นสีขาวเหลืองนะครับ จะเป็นธีมสีหลักของตัว Life แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับที่เขาแชร์กับ Evil ด้านหลังนะครับก็จะเป็นการ preview การตั้งท่าทั่วไป แล้วก็ของที่แถมมาให้นะครับจะมีร่างแจ็คคอลแล้วก็หน้าแตกของตัว Evil รวมถึงสแตมที่จะมาใช้เล่นกับตัว Revice ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูของข้างในกัน ของที่มาในกล่องนะครับ เราก็จะเริ่มจากคู่มือก่อนเหมือนเดิมนะครับนี่เขาแยกมาให้อีกแล้ว ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเอาไปใส่ในตัวกล่องได้นะครับเขาก็เลยแยกมา มือที่แถมมาให้จะมีทั้งหมดห้าคู่นะครับ แล้วก็ จะมีกิมมิคในการเล่นนะครับ ข้อควรระวัง การถอดการถอดเปลี่ยนตัว Life Gun นะครับ หรือว่าตัว Two Side Driver การเปลี่ยนฟอร์มนะครับ ให้กลายเป็นร่าง Jackal การถอดเปลี่ยนหน้าของ Evil แล้วก็การเล่นกับตัว Revice นะครับ แล้วก็นี้จะเป็นของทั้งหมดนะครับ มีตัว Life ตัวหนึ่งนะครับ part ปืนของ Life Gun หน้ากาก Evil Y Stamp สองอัน มืออีก สี่ คู่ แล้วก็ part เปลี่ยนของร่าง Jackal นะครับ และนี่คือตัว Figuarts Kamen Rider Live นะครับ body ของ Life เนี่ยเขาจะมีการแชร์กับตัว Evil นะครับทำให้มันจะเป็นแบบเดียวกันก็คือจะเป็นสีดำเขียวแล้วก็เงินนะครับ แต่ว่าจะมีส่วนที่เป็นส่วนหัวเกาะอกเกาะไหล่แล้วก็ปลายแขนนะครับที่จะเป็นส่วนใหม่ของ Life เองเลยนะครับ แล้วก็สีของ Life เนี่ยเขาจะสลับกับ Evil นะครับที่ Evil จะเป็นสีดำแต่ Life เนี่ยจะเป็นสีขาวเหลืองแทนนะครับ ส่วนหัวของ Life นะครับเขาก็จะมีการแชร์ส่วนหัวกับตัว Evil เหมือนกันนะครับ ช่วงหัวตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงปากเนี่ยจะเป็นอันเดียวกับตัว Evil เลยนะครับ ของ Life เนี่ยที่แตกต่างกันจะมีตรงหน้าตรง visor นะครับ ที่มันจะเป็นตัวค้างคาวตัวใหญ่ที่แปะอยู่ตรงตานะครับ ซึ่งก็ถือว่า detail เขาปั้นได้สวยงามเหมือนกันนะครับ การลงสีเนี่ยก็จะเป็นสีส้ม metallic นะครับ จะมีความเงางามมาก ถือว่าปั้นและก็ลงสีได้ดีเลยนะครับ เกาะอกของ Life นะครับ มันจะแตกต่างจาก Evil ชัดเจนเลยนะครับ ของ Evil เนี่ยจะเป็นชุดซิปสีดำนะครับ ของ Life เนี่ยจะเป็นชุดบาทหลวงนะครับ ซึ่งจะเป็นสีขาวเหลืองที่ให้ความเป็นด้านแสงสว่างนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของตัวปลายแขนตรงนี้ด้วยนะครับ ที่จะเป็นโทนสีเดียวกัน สีของ Live เนี่ยจะเป็นสีขาวกับสีเหลืองที่มีความเงานะครับ ซึ่งขาวของ Live กับตัวกีดเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ ของ Live เนี่ยจะเป็นขาวเงาของกีดเนี่ยมันออกเป็นขาวมุกนะครับ ตรงกลางก็จะมีสัญลักษณ์คล้ายๆค้างคาวอยู่ด้วยนะครับ สีเหลืองเองก็จะเป็นสีเหลืองเงานะครับ ส่วนลำตัวกับต้นแขนเนี่ยจะเป็นชุดของตัว Evil เลยนะครับ ที่จะเป็นสีดำเขียวแล้วก็สีเงินนะครับ ช่วงล่างของตัว Live นะครับ มันจะมีกระโปรงที่ตัว Evil ไม่มีนะครับ ซึ่งมันจะคุมทุกด้านของตัวขาของตัว Live อยู่นะครับ ข้อดีก็คือมันจะนิ่มนะครับ ทำให้การจัดท่าอะไรพวกนี้ไม่ติดขัดอะไรมากนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันเหนียวนะครับทำให้คราบสกปรกเนี่ยมันจะติดค่อนข้างง่าย แล้วก็ติดอยู่นานเอาออกยากด้วยนะครับทำความสะอาดดูแลก็ยาก แล้วก็อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ว่าผมก็เนี่ยพอมันโดนขูดโดนสีอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะติดเป็นคราบนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อเสียหลักๆของการใช้ยางเลยนะครับ ช่วงขาของ Live กับ Evil นะครับจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ทั้งการปั้นและการลงสีเนี่ยจะเหมือนกันเลย ซึ่งก็คือโอเคอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสีเงินของเขาเนี่ยลงได้สวยงามมากๆ ที่แตกต่างกันนะครับ มันจะมีตรงช่วงต้นขากับตรงบนเข่าเนี่ยถ้าเป็นของ Evil เนี่ยมันจะมีเกาะสีดำอยู่ด้วยนะครับ ของ Live จะไม่มีนะครับ ผมคิดว่ามันก็ทำให้ขาของ Live เนี่ยดู clean ๆกว่านิดนึงนะครับ detail ของตัว Two Side Driver ของตัว Live นะครับ ด้านที่จับเป็นอาวุธตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นของตัว Evil เหมือนกันนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยสามารถทำการใส่โหมดดาบได้นะครับ แต่ว่าตัว Live เนี่ยเขาจะแถมมาให้แค่โหมดปืนของ Live กันอย่างเดียวนะครับ detail ของตัว Live กันก็จะถือว่าทำออกมาได้สวยงามแล้วก็ลงสีได้ดีเลยนะครับ ตัว White Step ค้างคาวเนี่ยก็ถือว่าปั้นออกมาได้ดี ลงสีก็โอเค ข้างล่างเนี่ยตรงตาประทับก็ถือว่าทำได้ดีด้วยนะครับ detail แล้วก็สีหลักของตัว Driver เนี่ยก็จะเป็นสีเงินกับสีเขียว metallic นะครับ อาวุธเนี่ยสามารถทำการถอดได้แน่นอนนะครับ ข้างในก็จะเห็น detail ประมาณนึง แล้วก็จะเห็นว่าตัวที่ประทับตาของตัว Two Side Driver ที่จะเป็นด้านหนึ่งเป็นหน้าของ Live อีกด้านหนึ่งเป็นหน้าของ Evil เนี่ยเขาปั๊มมาได้ดีแล้วก็คมมากๆเลยทีเดียวนะครับ การขยับหัวของตัว Live นะครับ หลักๆเนี่ยติดตรงปกคอเสื้อนะครับ เวลาจะเงยหน้าขึ้นเนี่ยต้องเลื่อนคอมาข้างหน้านิดหนึ่งนะครับมันจะยกขึ้นได้ราวๆนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเลื่อนคอมาข้างหน้าเนี่ยจะยกลงมาได้ราวๆนี้นะครับ เท่าคอไปข้างหลังเนี่ยมันจะติดตรงปกคอนะครับทำให้ลงได้แค่นี้ การขยับขึ้นซ้ายขวาเนี่ยก็พอทำได้นะครับ การขยับช่วงแขนนะครับ สามารถทำการดึงแขนออกมาได้จังหวะหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการยกขึ้นมาได้ราวๆนี้นะครับ ถ้ามากกว่านี้แล้วก็ไหล่จะหลุดนะครับ ช่วงไหล่เกาะเนี่ยขยับได้นะครับทำการหมุนได้ไบเซปขยับได้ แล้วก็ช่วงศอกเนี่ยดึงข้างหลังได้นิดนึงนะครับ แล้วก็หมุนออกมาข้างหน้าได้ราวๆนี้นะครับไอ้ข้างนี้ของผมมันดึงตรงช่วงต้นแขนตรงนี้ไม่ได้นะครับ ตรงช่วงศอกอะแล้วก็มือนะครับ หมุนได้ประมาณนี้นะครับ ช่วงอกนะครับทำการ ขึ้นสุดได้ราวๆนี้นะครับลงสุดได้ราวๆนี้ ขยับบิดหมุนมาข้างหน้าได้นะครับ แล้วก็โยกได้ช่วงเอวนะครับขึ้นสุดได้ราวๆนี้นะครับลงสุดได้ราวๆนี้นะครับ หมุน บิดมาข้างหน้าได้แต่ว่ามันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะมันติดตรงพวกผ้านะครับ ช่วงขานะครับทำการดึงลงมาได้จังหวะหนึ่งนะครับทำการบิดขึ้นมาเนี่ยจะได้ราวๆนี้นะครับ แล้วก็ออกข้างได้ราวๆนี้นะครับ ไปข้างหลังเนี่ยได้ราวๆนี้ อ่า แล้วก็ทำการงอเข่านะครับ จะได้ราวๆนี้นะครับ ช่วงเท้านะครับลงสุดได้ราวๆนี้ ขึ้นสุดได้ราวๆนี้ ขยับบิดเข้าข้างในได้นะครับปลายเท้าขยับขึ้นได้ ประมาณนี้นะครับ ตัว Live Gun นะครับ ก็ตอนที่มันติดกับเข็มขัดอยู่เนี่ยเขาจะให้เป็นโหมดแบบสั้นๆแบบนี้นะครับเราสามารถทำการถอดเปลี่ยน กับอีกชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับทำการ action ได้มันจะเป็นแบบยาวนะครับ นี่นะครับ detail ข้างหลังก็จะเห็นว่ามันจะทำส่วนดาบเนี่ย ที่พับอยู่มาด้วยนะครับ ในการแปลงร่างของ Kamen Rider Live กับ Evil เนี่ยเขาต้องทำการดึงตัวอาวุธเนี่ยออกมาจากตัว Two Side Driver นะครับของ Live เนี่ยก็จะเป็นการดึงตัว Live Gun ออกมานะครับทำให้หลังแปลงร่างเนี่ย Live ก็จะทำการถือตัวอาวุธเนี่ยอยู่ที่มือขวาอยู่แล้วนั่นเองนะครับ หลังจากติดอาวุธให้ Live แล้วนะครับเราก็ลองจับไปจัดท่า action กันดูนะครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นท่าเล็งยิง Live Gun นั่นแหละ ผมรู้สึกว่าการจัดท่าของ Live เนี่ยเขาจะต่างจากกีพอสมควรนะครับซึ่งจากให้ลองจัดดูก็ต้องยอมรับว่าตัว Figuarts Live เนี่ยจัดท่าได้ไม่เลวเลยจริงๆนะครับ Figuarts Live นะครับเขาจะให้มือแบบนี้มาให้นะครับจะเห็นได้ว่านิ้วชี้เขาจะยื่นออกมาผมก็เลยเอามือเนี้ยนะครับมาทำเป็นท่ากด backward stamp นะครับในการใช้ท่าไม้ตายของ Live นั่นเองนะครับ และนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งท่าเพื่อจะท่าไม้ตายของ Live นะครับ Bat Justice Finish ซึ่ง Live เนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกเนี่ยก็คือการตั้งท่าแบบนี้นะครับที่ Live จะทำการยิงพลังงานเนี่ยออกมาจากปืน Live Gun นะครับ อีกท่าหนึ่งของ Bat Justice Finish นะครับก็คือ Live เนี่ยจะเอาตัว Live Gun เนี่ยแปะกลับเข้าไปที่ตัว Two Side Driver นะครับแล้วก็ทำการโตเตะออกมาเป็นท่าไม้ตายเลคิกนั่นเองนะครับ ถัดมาแล้วก็มาลองเปลี่ยนเป็น Live ร่าง Jackal Genome กันนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ถอดตัว Bat White Stamp ออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัว Jackal White Stamp เนี่ย ใส่เข้าไปแทนนะครับ จะเห็นได้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีรูปของ Ex-Aid และก็การลงสีของตัวจิ้งจอกที่เป็นสีชมพูอยู่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามประมาณหนึ่งเลยนะครับ ถัดมานะครับก็มาถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนเดิมออกก่อนนะครับเริ่มจากใบหน้านะครับจับที่ทั้งสองด้านนะครับแล้วก็จับบนหัวข้างบนเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำการดึงออกมานะครับ ช่วงเกาะอกนะครับทำการดึงจากด้านล่างนะครับ เกาะด้านหลังก็เหมือนกันนะครับดึงจากด้านล่าง แล้วก็เกาะไหล่นะครับทำการดึงขึ้นข้างบน ด้านหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนเกาะข้างหลังเนี่ยจริงๆมันมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกต้องดึงตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ และมันจะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ มาลองประกอบร่างแจ็คเข้าดูนะครับเริ่มจะเอาข้างหลังเนี่ยประกบกันก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่ที่ด้านหลัง ก็เอาด้านหน้านะครับ ประกบเข้าไป ถัดมาก็จะเป็นตัวชิ้นไหล่นะครับ ด้านยาวจะอยู่ข้างหลังนะครับด้านสั้นจะอยู่ข้างหน้า หันแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับคือใบหน้า ประกบเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับร่างจะเข้า แล้วนี่ก็จะเป็น Kamen Rider Live ร่างแจ็คเข้านั่นเองนะครับ ที่ต่างกับตัวร่างแบทจะเป็นตัวเกาะด้านบนกับตัวใบหน้านะครับมีแค่นั้นแจ็คเข้าเนี่ยมันจะให้เรื่องความเร็วนะครับร่างมันก็เลยดูมีความปราดเปรียวว่องไวกว่านะครับ ตัวผู้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับให้ในเรื่องของความเร็วนะครับ อ่า แล้วก็ตัวแจ็คเข้าบายสแตมเนี่ยมันจะ base มาจากตัว Kamen Rider Ex-Aid นะครับจะเห็นได้ว่าสีแล้วก็ตัวหน้าตาเนี่ย จะเหมือนกับตัว Ex-Aid นะครับอย่างตรงเนี้ยจะมีเกาะที่เป็นแบบ ตัวไอ้แว่นตาของ Ex-Aid อยู่นะครับแล้วก็สีเนี่ยชมพูกับเขียวนะครับจะเป็นสีของ Ex-Aid ตัวใบหน้าเนี่ยจะมีรูปแบบของหมาจิ้งจอกด้วยนะครับตามตัวแจ็คเข้านั่นเอง สีก็ถือว่าลงใช้ได้นะครับเป็นสีชมพูเมทัลลิก ตัวเกาะเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแบบเดียวกับตัวแบทนะครับแล้วก็สีเขียวเมทัลลิกมีความเงามีมีความเงาเงามาจากไหน นะครับข้างหน้าก็จะมีความเงาด้วยแต่ว่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นแบบยางนะครับมันจะมีความนิ่มแล้วก็ความเหนียวนะครับ อาจจะต้องมีการดูแลรักษาประมาณหนึ่ง ไลฟ์ในร่างแจ็คเข้านะครับจะยังใช้อาวุธเป็น light gun เหมือนเดิมแต่ว่าในร่างนี้เนี่ยไลฟ์จะไม่ค่อยยิงปืนเท่าไหร่นะครับเขาจะเน้นการพุ่งไปแล้วก็ใช้ light gun เนี่ยฟาดใส่ศัตรูอย่างรวดเร็วซะมากกว่า และถ้าเรามีฟิกูวาเดมอนนะครับก็สามารถนำตั้งคู่กับไลท์ได้ถึงสองแบบเลยนะครับ แบบแรกเนี่ยก็จะเป็นฉากการช่วยกันต่อสู้ของไดจิกับฮิโรมินะครับ ตัวอีกแบบนึงเนี่ยก็จะเป็นฉากการปะทะกันของไดจิกับออลเทกานั่นเองนะครับ และฟิกูวารีวายกับไลท์นะครับสามารถทำการจัดเป็นฉากช่วยกันต่อสู้ของพี่ชายกับน้องชายอิกิกับไดจิแบบในซีรีส์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเท่านี้นะครับก็จะครบสามพี่น้องอิการาชิบวกไว้แล้วนะครับซึ่งผมไม่ได้เก็บคาเงโร่นะครับก็เลยจะไม่มีอีวิลแต่ที่เรียงไว้หลักของซีรีส์ไว้ก็เป็นประมาณนี้นะครับพอจะมายืนรวมไปแล้วเนี่ยถือว่าดูดีใช้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ออกใน stream ก็คงคิดว่าน่าจะเก็บนะครับเพราะผมมาค่อนข้างชอบดีไซน์อยู่แล้วแล้วก็อยากเอาตัวพ่อเนี่ยให้มายืนครบในครอบครัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ สำหรับ part โดนต่อยตาแตกของอีวิลนะครับเขาจะเป็นการทำ detail ที่บุ๋มเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็นเรื่องของการลงสีนะครับให้เหมือนกับตัวกระจกตาที่แตกนะครับประมาณนี้ ข้อเสียของตัวไลฟ์นะครับ จุดเดียวที่ผมติดคือตรงผ้าตรงนี้นะครับจุดอื่นเนี่ย detail จุดขยับผมรู้สึกว่าโอเคมากนะครับเขาปั้นมาดีจุดขยับก็โอเค แล้วก็ข้อ concern อะไรผมก็คิดว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับ ตำหนิก็ไม่ค่อยเห็นด้วยจะมีตรงผ้านี่แหละที่เป็นตำหนินะครับผ้าเนี่ยมันทำเป็นแบบยางการขยับอะไรพวกนี้มันก็ดูค่อนข้างใช้ได้นะครับแต่พอเรื่องการเล่นแล้วเนี่ยเวลาจับเนี่ยมันจะมีความเหนื่อยความเหนียวจะเกิดความรำคาญในการจับนิดนึงนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือพอมันเหนียวเนี่ยสิ่งสกปรกอ่ะมันจะติดง่ายเนี่ยผมพูดหลายรอบแล้ว ที่เห็นจะเห็นว่าเนี่ยมันติดเยอะมากนะครับแล้วก็เอาออกยากด้วย ให้บางทีมันจะดูเป็นตำหนิไปเลยนะครับแล้วก็เนี่ย มันจะดูแบบสกปรกด้วย จุดที่ผมไม่ค่อยชอบสำหรับตัวนี้เลยนะครับ สำหรับ Figuarts Kamen Rider Live นะครับผมรู้สึกว่าโอเคกว่าที่คิดเอาไว้นะครับตอนแรกที่ได้มาเนี่ยลองจับดูผมก็คิดว่ามันก็เฉยๆนะครับแต่พอลองดู detail ลองจัดท่าดูเนี่ยรู้สึกว่าเขาทำการจัดท่าได้เยอะแล้วก็ดูดีด้วยนะครับนี่ถ้ามีตัวในซีรีส์เดียวกันเนี่ยสามารถทำการจัดคู่ได้อย่างหลากหลายมากนะครับของไทยเองก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเขาให้มาแบบสามารถทำการเปลี่ยนร่างได้สองร่างในตัวเดียวนะครับซึ่งถือว่าดีมากเราไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับสามารถทำการเปลี่ยน part แล้วก็เปลี่ยนร่างเล่นได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าคุ้มมากๆแล้วก็เล่นได้สนุกเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าถ้าเทียบกับกรีดนะครับตัวไลฟ์ตัวนี้กระแสจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่เลยถ้าเทียบกับกรีดเนี่ยมีแต่คนลงในเพจหรืออะไรพวกนี้กันนะครับผมก็พอเข้าใจได้เพราะว่าตัวไลฟ์เนี่ยบทเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงหลังๆเนี่ยบทคือค่อนข้างแย่เลยแหละ อย่างของผมเองเนี่ยก็ถือว่าเก็บให้มันครบสามพี่น้องอิการาชิไปนะครับ รีวิวของ Figuarts Kamen Rider อะไรก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ